สวัสดีค่ะเด็กๆ เรียนภาษาไทยกับครูเอ๋ คลิปบัญชีคำพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ชุดที่หนึ่ง คำที่หนึ่งถึงคำที่สามสิบ ก่อนที่เราจะไปฝึกอ่านและสะกดคำ ครูมีเพลงเต่ามาฝากเด็กๆค่ะ
เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวพลุกพลุกโผล่โผล่มันทำหัวพลุกพลุกโผล่โผล่ เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวพลุกพลุกโผล่โผล่มันทำหัวพลุกพลุกโผล่โผล่ เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวพลุกพลุกโผล่โผล่มันทำหัวพลุกพลุกโผล่โผล่ เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวพลุกพลุกโผล่โผล่มันทำหัวพลุกพลุกโผล่โผล่
ฟังเพลงเต่าจบแล้ว เด็กๆ พร้อมเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมเรียนแล้ว เรามาเรียนคำแรกกันค่ะ กง กอโองอกง ไม้จัตวา กง อ่านว่า กง กด กอโอดอกด อ่านว่า กด ก้ม กอโอมอกม ไม้โท ก้ม อ่านว่า ก้ม กระดูก กรออะ กระ ดออูกอ ดูก อ่านว่า กระดูก กระติก กรออะ กระ ตออิกอ ติก อ่านว่า กระติก กระตุก กรออะ กระ ตออุกอ ตุก อ่านว่า กระตุก กระถาง กรอะกระ ถออางอถาง อ่านว่า กระถาง กระทบ กรอะกระ ทอโอบอทบ อ่านว่า กระทบ กระท้อน กรอะกระ ทออนอทอนไม่โทท้อน อ่านว่า กระท้อน กระทะ กรอะกระ ทออะทะ อ่านว่า กระทะ กระสอบ กรอะกระ สออบอสอบ อ่านว่า กระสอบ กล้า กรอากราไม่โท กล้า อ่านว่า กล้า ก กอ กอ อ่านว่า ก ก กอ กอไม่เอก กอ อ่านว่า กอ กอง กองอ กอง อ่านว่า กอง ก้อน กอ น กอน ไม่โท ก้อน อ่านว่า ก้อน กะปิ กออะกะ ปออิปิ อ่านว่า กะปิ กะเพรา กออะกะ พอรอเอาเพรา อ่านว่า กะเพรา กะลา กออะกะ ลออาลา อ่านว่า กะลา ก้าง กออางอ ก้าง ไม่โท ก้าง อ่านว่า ก้าง กำ กออำ กำ อ่านว่า กำ กำแพง กออำ กำ พอแองอ แพง อ่านว่า กำแพง กิ่ง กอ อิ งอ กิง ไม้เอก กิ่ง อ่านว่า กิ่ง กิริยา กอ อิ กิ รอ อิ ริ ยอ อา ยา อ่านว่า กิริยา กู้ กอ อู กู ไม้โท กู้ อ่านว่า กู้ เก กอ เอ เก อ่านว่า เก เก๋ง กอ เอะ งอ เก็ง ไม้จัตวา เก๋ง อ่านว่า เก๋ง เก่า กอ เอา เกา ไม้เอก เก่า อ่านว่า เก่า เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆฝึกอ่านคำพื้นฐานตามครูได้ไหมคะ ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ